สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เที่ยววิถีไทยสัปดาห์นี้นะครับ เราอยู่กันที่จังหวัดเพชรบุรีครับ
ซึ่งจังหวัดเพชรบุรีนะครับที่ที่เราจะพามาเที่ยวที่แรกก็คือถ้ำเขาหลวงที่นี่นี่เราตามรอยมาจากอยุธยาในเทปก่อนๆครับเพราะว่าที่นี่มีสถาปัตยกรรมแล้วก็รูปแบบ ของศิลปะแบบเดียวกับอยุธยาเลย
ศิลปะ ใช่ครับ แล้วก็ที่ถ้ำเขาหลวงนะครับ ต้องลงไปข้างล่าง เดี๋ยวเราไปหาผู้ที่จะพาเราลงไปข้างล่างกันครับ
ครับ
แล้วที่เราขึ้นมาที่ถ้ำเขาหลวงเมื่อกี้นะครับ เห็นภาพกันไปแล้ว นั่งรถจากข้างล่างเพียง สิบห้า บาทเท่านั้นครับ
สิบห้าบาทต่อคนแล้วเราก็สามารถมาชม
ทั้งขึ้นทั้งลงด้วย
ความสวยงามของบรรยากาศที่ถ้ำเขาหลวงแห่งนี้ได้ แบบไม่ต้องเอารถขึ้นมาครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่า
กันครับ
ใช่ อ้าว
ต้นไม้เยอะ
เจอแล้ว พี่พึ่งสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหนี่นะครับพี่พึ่งวิทยากรของเราในวันนี้นะครับที่จะพาเราชมความสวยงามของถ้ำเขาหลวงครับก่อนอื่นเลยทำไมถึงได้ชื่อว่าถ้ำเขาหลวงครับพี่
ถ้ำเขาหลวงเป็นคำโบราณนะคะ คนในสมัยอดีตนะคะ อะไรที่เป็นของใหญ่ๆ หรือชิ้นใหญ่ๆ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นคนหรือว่าจะเป็นเจ้านายชั้นใหญ่นะคะ
ครับ
หรือจะเป็นสถานที่ค่ะ เขาก็จะเรียกว่าเป็น ของหลวง
อ๋อ
ก็คือเป็นชื่อที่ว่าเรียกว่าถ้ำเขาหลวงค่ะ
อืม ครับ
ซึ่งถ้ำนี้เป็นภูเขาใหญ่
ครับผม
ขนาดใหญ่ในจังหวัดเพชรบุรีขนาดหนึ่งค่ะก็ที่หนึ่งก็เลยเรียกว่าถ้ำเขาหลวงค่ะแต่ชื่อถ้ำนะคะที่รัชกาลที่สี่ท่านพระราชทานให้ก็คือถ้ำวิมานจักรีค่ะ
อืม อืมชื่อชื่อจริง
ชื่ออย่างเป็น
ชื่อ
เป็น
ทางการ
ยังเป็นทางการค่ะ
ทางการ
ถ้ำวิมานจักรี
คือ
ค่ะ
ครับ
โอ้แค่ชื่อนี่ก็ฟังดูว่าข้างในจะต้องมีอะไรที่
สวยงาม
สวยงามแน่นอน
สวยงาม
อลังการด้วย
ผมอดใจไม่ไหวแล้วเดี๋ยวต้องรบกวนพี่พึ่งพาผมและท่านผู้ชมเข้าไปดูความสวยงามข้างในถ้ำดีกว่าครับ
ค่ะไปกันเลยดีกว่าค่ะ
ครับ
ครับมันเดินขึ้นไกลไหมครับพี่
ไม่ไกลค่ะจากตรงนี้ไป
ยังไม่ทันไรก็เริ่มท้อ
เริ่มเหนื่อยแล้วเดินลงมาระวังนิดนึงนะคะ
ครับ
บันได
บันไดค่อนข้างชันค่ะ
ค่อนข้างชันนี่บันไดสร้างขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ครับพี่
ในสมัยรัชกาลที่ห้าค่ะพระองค์ท่านเสด็จประพาสที่จังหวัดเพชรบุรีแล้วก็มาไหว้พระในถ้ำนะคะแล้วก็สร้างบันไดนี้ขึ้นมาค่ะ
โอ้โห อืมโอ้แสดงว่าเมื่อก่อนก่อนที่จะเสด็จพ่อรห้าจะจะสร้างสะพานจะสร้างบันไดเนี่ยลงยากมากครับ
ลงยากมากค่ะใช้แรงงานเราควรเราโซ่ในการสร้างทีเดียวนะคะ
ครับ อืม
ค่ะเราลงมาถึงห้องแรกกันแล้วค่ะด้านขวามือเลยค่ะ
โอ้ มีห้องห้องแรกโอ้
ค่ะเรามาถึงห้องแรกกันแล้วนะคะที่อยู่ในถ้ำแห่งนี้มีทั้งหมดห้าห้องด้วยกันตอน
ครับ
ครับ
นี้ที่เราอยู่นะคะเอ่อด้านหลังที่เราอยู่เนี่ยค่ะเป็นรอยพุทธบาทนะคะด้านล่างเป็นของเดิมในสมัยอยุธยาค่ะกรุงศรีอยุธยานะคะรัชกาลที่สี่ท่านมาบูรณะทำของเดิมค่ะ
อืม ครับ อืม ครับ
ในห้องนี้ก็จะมีพระพุทธรูปปางต่างๆนะคะปางสมาธิในสมัยต่างๆต่างกันก็สังเกตได้จากรูปหน้าค่ะมีอยุธยาบ้างสุโขทัยบ้างพระรูปหน้าต่างกันเห็นไหมคะ
ครับผม ครับ
ครับ
ก็เป็นพระที่คนโบราณในสมัยก่อนที่เขาจะมีความเชื่อว่าถ้ำแห่งนี้จะเป็นคล้ายๆหลุมหลบภัยค่ะและเขาเวลาที่เขาหนีภัยต่างๆศึกสงครามในอยุธยาที่ยังไม่สงบนะคะเขาก็จะนำพระพุทธรูปมาด้วยแล้วก็นอกจากนั้นก็ยังมีหินงอกหินย้อยที่สวยงามทีเดียวละค่ะ
อืม ผม
ครับ
เดี๋ยวเราไปดูด้านนู้นห้องที่สอง
ห้องห้องถัดไปค่ะห้องที่สอง
ต่อดีกว่าครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปห้องที่สองกันต่อครับ
ระหว่างห้องที่สองค่ะ
ครับ
อ๋อมีระหว่างครับ
ระฆัง
อ๋อโอ้พี่ เพื่อนครับนี่คือห้องที่
ห้องที่
ห้อง
สอง
สอง
ที่สองค่ะ แล้วก็จะมีไฮไลท์ของห้องนี้นะคะ
ครับ
ก็จะมีหลวงพ่อโตค่ะ
โอ
ที่สร้างในส้มัยรัชกาลที่ห้านะคะ แล้วก็ปล่องเป็นรูปหัวใจค่ะ ซึ่งธรรมชาติสร้าง
โอ้นี่นี่ฮะถ้าถ้าส่องดูดีๆเนี่ยจะเป็นรูปหัวใจนะครับมองดู
แล้วแสงจะพาดผ่านลงมาค่ะ
อืมตรงจุดนี้หรือเปล่าครับที่ถ้าถ้าแสงแดดดีๆนี่จะเป็น
ใช่
ลำแสงลงมาเนี่ยสวยมาก
แล้วก็อีกไฮไลท์หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นเจดีย์สมัยอู่ทองค่ะ
ครับ เจดีย์สามองค์
จะแตกต่างกับห้องนู้นนิดนึงค่ะ
โอ
มีการแบ่ง้แนวเขตด้วยค่ะ หันมาดูที่กำแพงนิดนึงค่ะ
นี่ฮะ
ที่กำแพงจะเป็นรูปปั้นปู่ฤาษีนะคะซึ่งปู่ฤาษีจะเป็นบิดาแห่งเรื่องเกี่ยวกับการแพทย์แผนไทยค่ะ
อ๋อครับ ครับ
ก็เหมือนกับที่วัดโพหรือวัดพระเชตุพนนะคะ ก็จะมีปู่ฤาษีหรือเป็นหลักศิลาจารึกค่ะ แล้วก็จะมีรูปปั้นฤาษีดัดตนนะคะ
อืม
ซึ่งเรายกย่องคนไทยยกย่องให้เป็นบิดาแห่งการแพทย์แผนไทยค่ะที่เรายืนอยู่เนี่ยนะคะ ด้านหลังของเราเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่
ครับผม
สามรูปนี้นะคะสามองค์นี้ก็คือสร้างในสมัยรัชกาลที่สี่ค่ะ
อืม
และห้องนี้ที่ยังมีความสมบูรณ์อยู่นิดนึงนะคะ จะมีหลักศิลาจารึกค่ะ เป็นหินอ่อนนะคะ ที่บอกพระนามของพระองค์นะคะ
ครับ คือในถ้ำเนี่ยมีรูปรูปหล่อขององค์พระเนี่ยมาจากหลายยุค
หลายยุคค่ะ
มาก
ก็คือคือสองสมัยด้วยกันหลักๆนะคะ
ครับผม
รัชกาลที่สี่ที่ห้า แล้วก็ก่อนหน้านั้นอีกค่ะ
ก็เป็นอยุธยา
ทีนี้ก็จะมีการชำระประวัติศาสตร์ โดยทางเจ้าหน้าที่ของกรมศิลป์คณะโบราณคดีนะคะ
ครับ
ร่วมกับมหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะเขาจะมีทางน้ำยาทางเคมีนะคะ
ครับ
มาเพื่อตรวจสอบว่าเป็นพระในสมัยใด
เนี่ยครับหลังจากห้องสุดท้ายนะฮะห้องที่สี่ตรงนี้ก็เป็นไฮไลท์สุดท้ายก่อนที่เราจะออกจากถ้ำครับตรงนี้คือ
บันไดทางลงในอดีตแต่ปัจจุบันชำรุดนะคะไม่สามารถขึ้นลงได้ต้องกลับทางเดิมค่ะ
ครับผม
เป็นบันไดในสมัยรัชกาลที่สี่นะคะ
อืม
ต้องดูว่าเล็กมากทีเดียวค่ะ
อืม
ครับ
เนี่ยครับนี่เป็นบันไดเก่านี่อายุสองร้อย
นานมากเทียสองร้อยกว่าปี
สองร้อยกว่าปี
สองร้อยกว่าปี
ค่ะ
นะครับแต่ว่า
สมัยรสี่ครับ
รัชกาลที่สี่ค่ะ แต่บันไดที่เราลงนั้นรัชกาลที่ห้านะคะก็ท่านที่มาเที่ยวก็อย่าขึ้นไปนะคะ
อืม ครับผม
เพราะอันตรายทีเดียวค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเราต้องกลับทางเดิมนะคะ
ครับผม โอเค วันนี้ต้องขอบคุณพี่พึ่งมากครับที่พามา
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ยินดีค่ะ
เที่ยวชมสถานที่ที่มีทั้งประวัติศาสตร์มีทั้งประติมากรรมธรรมชาติทุก
ธรรมชาติ
ค่ะ
อย่างรวมอยู่ในถ้ำเขาหลวง
ในถ้ำเขาหลวงค่ะ
ที่เดียวนี้
แล้วเราก็มีศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะคะซึ่งให้บริการเวลาท่านขึ้นมานั่งรถขึ้นมาท่านจะเจอศูนย์อยู่ด้านซ้ายมือค่ะ
ครับ
ด้านในเราก็มีแผ่นพับประชาสัมพันธ์ประวัติถ้ำเขาหลวงค่ะ
นี่ครับเป็นแบบนี้
แล้วก็มี ค่ะมีประวัติแจกนะคะฟรีนะคะ
นี่ฮะ
แล้วก็มีแผนที่ท่องเที่ยว
ครับ
ในตัวเมืองเพชรบุรีแจกสำหรับทุกท่านที่เดินทางมาค่ะ
ครับผมเนี่ยฮะมาเที่ยวเพชรบุรีนะครับถ้ามาถึงตอนเช้าก่อนที่จะเข้าไปเที่ยวในตัวเมือง แวะมาที่
แวะมาที่ถ้ำเขาหลวงก่อน
ใช่มีทั้งโบรชัวร์ท่องเที่ยวในจังหวัดแล้วจะได้มาสัมผัสธรรมชาติภายในถ้ำโบราณสถานโบราณวัตถุอย่างนี้ครับ
ค่ะแล้วเที่ยวเพชรบุรีอิ่มอร่อยอาหารพื้นเมืองอย่างที่ไม่แพงเลยทีเดียวหลาย
นะอาหารทะเล
ครับ
ร้านนะคะ
งั้นเดี๋ยวพูดถึงอย่างนี้เดี๋ยวผมกับอ้ำต้องพาไปกินอาหารทะเลที่เพชรบุรีแล้วล่ะครับ
โอเคเริ่มหิวแล้วเหมือนกันครับ
นะ งั้นแต่ก่อนอื่นเราต้องย้อนกลับไป
ย้อนกลับทางเดิม
ทางเดิมก่อนโอเคครับพี่
ค่ะ
ไปครับ
ครับไปเลยครับ
ค่ะไปเลยค่ะ
อ้ายอ้ำครับหลังจากถ้ำเขาหลวงแล้วตอนนี้เรามาอยู่ที่ไหนกันแล้วเนี่ย
หาดชะอำครับ
หาดชะอำแสดงว่า หาดเส้นนี้เนี่ยหาดชะอำใช่ไหมครับ
อ้าวเพิ่งพูดไปเมื่อกี้ครับ
แหมหาดชะอำเนี่ยมีอะไรให้ทำบ้างเนี่ย
ก็เห็นมีเล่นบานาน่าโบ๊ทนะครับ
อ๋อ
มี ขี่สกูตเตอร์ ก็มีนั่งเก้าอี้ผ้าใบ
เนี่ยหาดชะอำที่นี่นะครับเรามาถึงกันตอนเที่ยง แดดร้อนมาก
ก็ ใช่ <laughs> ร้อนจริง
จริงๆควรจะมากันตอนเย็นนะฮะหรือว่าช่วงช่วงบ่ายแก่ๆไปแล้วแต่ว่ามาตอนเที่ยงก็ได้อีกบรรยากาศหนึ่งคือคนไม่มีเลย
ๆมี
หาดเป็นเหมือนหาดของเรา
สงบดี
ดูภาพกว้างๆนะครับไม่แทบไม่มีคนเป็นหาดส่วนตัว
มีเหมือนกันนะครับ
ไม่มีใครแย่งเล่นน้ำแย่งเล่นอะไรทั้งนั้น เพราะคนปกติเขาไม่มากันตอนนี้ไง
เขาจะมาเล่นกันช่วงเย็นๆครับ
โอ้แต่นี่แดดร้อนอย่างนี้เนี่ย พี่ว่าหาเก้าอี้นั่งดีกว่า
โอเคไปนั่งเก้าอี้ผ้าใบกัน
นั่งชิวๆลมทะเลเย็นๆเนี่ยดูสิพัดผมปลิวนะเนี่ย
ลมมาแล้ว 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 เข้ารองเท้าอ้ำปะเนี่ย
พอดีทรายมันเกาะเท้าพี่พี่ก็หาวิธีปัดออก
มามานั่งเก้าอี้ผ้าใบกันดีกว่าครับ หลบแดด
เก้าอี้ผ้าใบที่นี่นะอ้ำ
ครับ
ถ้าเราเช่าแล้วเนี่ยเรานั่งได้ทั้งวันนะเนี่ย
โอ้
ได้ feel อารมณ์มากใช
ก็คือเช่าทีเดียวนั่งได้ทั้งวัน
่
มีความ
โหพอ พออยู่ในร่มแล้ว
ดีขึ้นเยอะ
ความรู้สึกแตกต่างกับ ข้างนอกชัดเจน
<laughs> วิวดีมาก
มีความรู้สึกว่านอนได้ทั้งวัน แล้วที่ถ้าใครมาเนี่ยอยากจะเล่นน้ำเขาก็มีห่วงยางให้เช่านะ
ครับ
โอ้
มีหลายเจ้าเลย
อากาศ บรรยากาศเงียบสงบเหมาะกับการพักผ่อน
พี่อ้ำเริ่มหิวแล้วนะครับพี่เบน
หิวแล้วเหรอ หาดชะอำเนี่ย ร้านอาหารทะเลเยอะมากมาชะอำบางทีต้องกินอาหารทะเล
ดีเลย
พี่มีร้านแนะนำอยู่ไม่ไกลจากที่เนี่ย
ที่ชะอำเนี่ยเหรอครับ
ใช่
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปกินอาหารทะเล
ไปกินกันเลยไหม
ได้ครับ
ได้ครับไป อามครับ
ครับ
ร้านนี้ครับที่พี่มาชะอำทีไรพี่ต้องมากินทุกทีร้านครัวคุณสมุทรและนี่
แนะนำเลย
พี่ติ๊กเจ้าของร้านครัวคุณสมุทรครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้อาหารเต็มโต๊ะ
อาหารเยอะเลยครับ
น่าทานทุกอย่างเลย
ใช่
ร้านนี้นี่ขึ้นชื่อเรื่อง
ขอถ่ายรูปเล่น
ปูสดกุ้งสดใช่ไหมครับและมีอาหารอะไรที่เป็น
ใช่ค่ะ
signature หรืออาหารแนะนำที่คนที่มาที่ร้านต้องทานบ้างครับ
อ๋อมีหอยเชลล์ผัดฉ่านะคะ
หอยเชลล์ผัดฉ่าอ่าเมนูนี้นะ
หอยเชลล์ผัดชา
แล้วก็
แล้วก็กุ้งซอสมะขาม
กุ้งซอสมะขามโอ้โหนี่กุ้งตัวใหญ่ๆ
กุ้งตัวใหญ่มาก
เอามาทำผัดซอสมะขาม น่าน่าทานมากเลยครับพี่แล้วแล้วมี
แล้วก็จะมีแกงส้มไข่ปลาริวกิว
อ๋อนี่แกงส้มไข่ปลาริวกิวนะครับ
ดูเผ็ดร้อนมากเลยครับ
และนี่ผมเห็นนี่ ยำไข่แมงดาไม่ไม่ได้หาทานง่ายๆนะฮะบางรุดบางหน้าก็ไม่มี
บางฤดูก็ไม่มีค่ะมี
อืมแต่นี่ฮะ
หาทานยาก
ร้านนี้ ตัวใหญ่ไข่เต็ม
ไข่เยอะมาก
โอ้โห
แล้วก็จะมีหมึกไข่มะนาว
ครับ หมึกตัวอ้วนๆมีไข่อยู่ข้างใน
ไข่แน่น
โอ้โหดูแล้วน่าทานทุกอย่างเลย
อันนี้คือเป็นเมนูที่
แล้วก็
ๆลูกค้าจะสั่งประจำ
ลูกค้า
อืม
ได้รับความนิยมนะครับ
อันนี้พี่แนะนำนะ
เพราะร้านเราเนี่ยใช้กุ้งจะใช้เป็นทั้งหมด
อืม กุ้งตัวใหญ่มากงั้นเดี๋ยวผมขอลอง
ขออนุญาตกินนะครับ
ทาน
ได้ค่ะ
นี่ฮะเมนู signature ของร้านนะครับ นี่
เดี๋ยวขออนุญาตไปกินก่อนดีกว่านะครับวันนี้ขอบคุณพี่ติ๊กนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
เนี่ยฮะร้านอาหาร อร่อยอร่อย
เลยนะคะ
ราคาไม่แพง อยู่ติดริมทะเลนะครับ หาด
ชะอำ
ชะอำ มาไม่ผิดหวังแน่เลยครับ ไงอ้ำหลังจากที่เรา
อิ่มแล้วครับ
อิ่มแล้วตอนนี้เราอยู่ที่สถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ซึ่งกำลังบูมเลยใช่ไม่ไกลจากหาดชะอำด้วยที่นี่ชื่อ
ไม่ไกล จากชะอำครับ โครงการศึกษาวิจัยและพัฒนาสิ่งแวดล้อมแหลมผักเบี้ยอันเนื่องมาจากพระราชดำริครับ
ที่นี่นะครับมีสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็วิวสวยๆมากมายแต่เดี๋ยวเราไปหาคนที่จะพาเราเข้าไปดูข้างในดีกว่า
ครับ โอเคไปเลยครับ
ไป อ้าวเจอแล้วพี่เอสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีทั้งสองท่านเลยครับ
พี่เอก็จะเป็นคนพาเราไปเที่ยวในโครงการแหลมผักเบี้ยในวันนี้ครับ
ใช่ครับ
ครับ
จะพาทั้งสองท่านนะครับไป
ครับ
สถานที่ท่องเที่ยวที่อยู่ในโครงการแหลมผักเบี้ย
ครับ
นะครับ เที่ยวให้สบายใจและได้ความรู้ครับ
โอ
ครับดีเลยค้รับงั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าครับ
ได้ครับเชิญครับ
ไป แล้วพี่เอครับโครงการที่นี่นี่เริ่มมาตั้งแต่ปีไหนครับพี่
โครงการแหลมผักเบี้ยนะครับ เริ่มก่อตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม
โอ้
นะครับ
นานแล้วเหมือนกันนะ
นานแล้วเหมือนกัน
ยี่สิบหกปีแต่นี่
ยี่สิบหก ปีครับ
ผมว่าคนเพิ่งได้ได้ยินชื่อของโครงการเนี้ยเมื่อไม่กี่ปีนี่เองนะฮะ
ไม่นานนี้เองครับ
ครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าของเราเนี่ยทรงตระหนักถึงเรื่องสิ่งแวดล้อมมาตั้งนานแล้ว
ครับ
ครับ
นะครับ ก็เลยทรงพระราชทานโครงการแหลมผักเบี้ยเนี่ยให้กับปวงชนชาวไทย ในการที่จะดูแลเรื่องของสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะเรื่องของน้ำเสีย แล้วก็เรื่องของขยะ
อืม
สามารถที่จะ ฟื้นฟูแล้วก็บำบัดได้โดยใช้ธรรมชาติช่วยธรรมชาติ
บำบัดน้ำเสียของที่โครงการเนี้มีกี่รูปแบบอะครับ
มีทั้งหมดด้วยกัน สี่ รูปแบบ
สี่รูปแบบ
นะครับ อย่างที่อยู่ใกล้ๆตัวเราเนี่ยก็คือเรื่องของระบบบำบัดน้ำเสียด้วยระบบบ่อ
บ่อ
อืม
นะครับ
อย่างที่เราเห็นอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ก็คือน้ำเสียที่มาเนี่ยจะต้องเป็นน้ำเสียชุมชน ก็คือน้ำเสีย
ครับ
ครับ
ที่ผ่านจากพวกเราทำกิจกรรมมาเนาะครับ แล้วก็วิธีที่สองก็คือการใช้แปลงหญ้ากลองบำบัดน้ำเสีย
อืม
วิธีที่สามก็คือพื้นที่ชุ่มน้ำเทียมบำบัดน้ำเสีย แล้วก็วิธีที่สี่
ครับ
ก็คือแปลงป่าชายเลนบำบัดน้ำเสีย
ป่าชายเลนแสดงว่าในนี้ก็ต้องมีป่าชายเลนด้วย
ใช่ครับ ถูกต้องครับ ป่าชายเลนที่นี่อุดมสมบูรณ์มาก
ครับ
แล้วก็เป็นจุดไฮไลท์สำหรับผู้ที่สนใจเข้ามาชมในโครงการ
ครับ
ส่วนใหญ่แล้วนอกจากได้รับความรู้ตามแนวพระราชดำริของพระองค์ท่านแล้วเนี่ย ก็ยังได้ความสุขในการที่เข้าไปเดินชมระบบนิเวศป่าชายเลน
โอ้นี่พอเข้ามาในพื้นที่นี่เหมือนคนละโลกกับข้างนอกนะข้างนอกนี่แดดร้อนมากตอนนี้บ่ายโมงแต่ข้างในเนี่ย
อันนี้เย็นสบายมากเลยครับ
เย็นสบายร่มรื่นมาก
เย็นสบายครับ ป่าชายเลนของแหลมผักเบี้ยเนี่ยครับที่เรายืนอยู่ตรงนี้ฮะ
ครับ
จะมีสะพานเดินเข้าไปเนี่ยยาว แปดร้อยหกสิบ เมตร
โอ้
นะครับ แล้วก็จะมี ต้นพืชป่าชายเลนอย่างเราเห็นเนี่ยคือต้นแสมกับต้นโกงกาง
ครับผม
ก็จะมาชนกันเป็นอุโมงค์
อืมเป็นอุโมงค์ล้อมเหมือนต่างประเทศเลยพี่
สวยเลยครับ
เป็นอุโมงค์ล้อมเงี้ย
ก็เป็นอุโมงค์ต้นไม้ป่าชายเลนนะครับ
ใช่ไหม โอ้
แล้วก็ที่ไฮไลท์ใน สะพานแห่งนี้ที่ระยะทาง แปดร้อยหกสิบ เมตรเนี่ย
ครับ
มีสองจุดที่เป็นไฮไลท์ ไฮไลท์แรกก็คือหอชมภูมิทัศน์ด้านบน
อืม แสดงว่าเราจะเห็นพื้นที่ทั้งหมด
ใช่ครับ
ของบริเวณป่าชายเลน
ป่าชายเลน
โอ
อ๋
้
อแล้วก็จุดที่สองเนี่ยก็จะเป็นอ่าปลายสะพาน
ครับ
ปลายสะพานจะยื่นลงไปในทะเล
อ๋อ
พูดซะอยากอยากเห็น
อยากไป
อยากไปไหมครับ
ภาพแล้วอยากไป
<laughs> อยากไปแล้วครับ
ถ้ามาที่นี่ต้องไปสองจุดนี้ครับ
ครับพี่เอ โอ้ถ้างั้นเดี๋ยวต้องให้พี่เอนำทางไปแล้วละครับ
ได้เลยครับ เดี๋ยวเรา เดินกันไปแล้วเราก็คุยกันไปเรื่อยๆนะฮะ
ได้ครับแล้วนี่ผมเดินผมจะหลงไหมฮะเนี่ยทาง
ครับ
ไม่หลงครับ ป้ายบอก
นี่ยิ่งเดินเข้าไปนี่ สิ่งที่รู้สึกนอกจากอากาศที่เย็นขึ้นคือคืออากาศที่มันบริสุทธิ์ในความรู้สึกผมนะผมรู้สึกว่าสูดได้เต็มปอดมาก
ครับ เต็มปอดไหมครับ
อยู่ที่นี่ครับ
ครับ
เข้าตู้
อืม
เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆเราก็จะเจอจุดไฮไลท์จุดแรกนะ
อย่างนี้ โอ้โหมาที่เดียวนี่อย่างที่บอกนะฮะได้ทั้งความรู้ได้ทั้งการพักผ่อนได้อากาศบริสุทธิ์
ได้ภาพสวยๆด้วยครับ
ที่เดียวครบทุกอย่าง
ขึ้นมาถึงแล้วครับพอดีกับยอดไม้เลย
โอ้ โห ทำไมมันสุดลูกหูลูกตาเงี้ยพี่เอพี่เอบอกว่า
กว้างมาก
สูงเท่าเรือนไม้แต่ขนาดสูงเท่าเรือนไม้ยังเห็นได้ไกลมาก
ครับ พื้นที่ป่าอุดมสมบูรณ์ไปด้วยพืชป่าชายเลนหมดเลย
ครับ
ครับ
ทุกตารางนิ้วเลยนะครับที่นี่
วันนี้มองไม่เห็นพื้นเลยนะฮะเนี่ยจากจากบนนี้เนี่ย
ครับ
สามร้อยหกสิบองศาเลย
ป่าแน่นมาก ครับ
โอ้พื้นที่ที่เป็นพื้นที่ป่าชายเลนของโครงการเนี่ยมีพื้นที่ประมาณกี่ไร่อะครับพี่
ประมาณเจ็ดร้อยกว่าไร่ครับ
เจ็ด เจ็ดร้อยกว่าไร่ก็
ถึงว่า มองไม่เห็นขอบสุดว่าสุดตรงไหนเลย
ครับ
โอ้
ไกลมาก
และนี่คือทุกปีก็จะเพิ่มเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
เพิ่มไปครับปีละประมาณ สิบสี่ถึงสิบหก ไร่อะครับ
โอ้ อีกสิบปีก็เพิ่มอีก เกือบสองร้อยไร่ ตอนนี้ครับพี่เอก็พาเรามาที่จุดไฮไลท์จุดที่สองของที่นี่แล้วสวยมากมายืนตรงนี้แล้ว
สวยมากเลยครับ
สวยกว่าภาพวาด สวยกว่าภาพถ่ายเยอะเลยตรงนี้นี่เขาเรียกว่าอะไรครับพี่เอ
ตรงนี้ก็คือเขาเรียกว่า เป็นจุดที่ทุกคนเนี่ยเวลามาถ่ายรูปเนี่ยก็จะต้องมาจุดนี้
ครับ
ครับ ก็เป็นจุดที่ ที่เขาเรียกกันสั้นๆว่าปลายสะพาน เส้นทางแห่งความรัก
โอ
อืมปลายสะพานเส้นทางแห่งความรัก
้ โรแมนติกด้วย
ครับ ก็จะเห็นว่าสะพานเนี่ยมันยื่นลงไปในทะเล แล้วด้านหลังเราเนี่ยก็จะตัดกับขอบฟ้า
ใช่
อ่าสวยงามมาก
ขอบฟ้าสวยมากเลย แล้วยิ่งถ้ามาตอนช่วงแสงสวยๆ
ครับ
แสงดีๆนะฮะ คือผมไม่อยากจะออกจากตรงนี้เลยจริงๆอ่ะ <laughs> มัน
แดดไม่ร้อนเลยลมเย็นด้วยครับ
ใช่แล้วอยู่กลางทะเลอย่างนี้ แต่ว่าระหว่างทางที่เราเข้ามาเนี่ย
ครับ
มันมีอย่างหนึ่งขัดใจพี่มากเลย พี่เห็น
ขยะใช่ไหมฮะ
ใช่พี่พี่พี่เห็นขยะเนี่ยตามทางเยอะเลย
ครับ
คือถ้าเรามาเที่ยวในสถานที่แบบนี้นะครับ เที่ยวแบบเหมือนกับเที่ยวอนุรักษ์เที่ยวตามรอยของในหลวงอย่างเงี้ย คือขยะที่เราเอาเข้ามาเนี่ย เราน่าจะถือ
ถือกลับไปด้วย
ใช่แค่คนละชิ้นเองถือเข้ามาได้ เราน่าจะถือกลับออกไปได้
ใช่ครับ
เพราะว่าไม่งั้นนี่คนที่มาต่อจากเราเนี่ย ธรรมชาติที่เขาเห็นมันก็จะจะไม่สวยเท่ากับตอนที่คุณเนี่ยเดินเดินเข้ามาตอนแรก
อืม
ใช่ไหมอืม
ก็ต้องฝากไว้ทุกคนด้วยนะครับ
ครับ
ครับ
มาในโครงการสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็ช่วยกันดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อม ให้เขาอยู่อย่างแบบยั่งยืนนะครับอยู่แบบ
ครับ
อืม
ธรรมชาติของเขานะครับ
ครับ
งั้นวันนี้เราขอขอบคุณพี่เอนะครับ ที่พาเรามาเที่ยวโครงการแหลมผักเบี้ยในวันนี้ครับ
ครับพี่เอขอบคุณมากครับ
ครับ ขอบคุณครับ
โอ้ยวิวสวยๆอย่างเงี้ยฮะมาไม่ไกลจากกรุงเทพครับ อยู่ติดกับชะอำนะครับ ที่นี่คือ
โครงการศึกษาวิจัยและพัฒนาสิ่งแวดล้อมแหลมผักเบี้ยอันเนื่องมาจากพระราชดำริครับ
ครับ
เที่ยววิถีไทยสัปดาห์หน้านะครับ ติดตามกันได้ใหม่วันอาทิตย์เวลาเดียวกันนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Facebook Fanpage รายการเที่ยววิถีไทยด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนกับวิวสวยๆที่แหลมผักเบี้ยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้ยได้ยินเสียงนกร้องด้วย มาปิดรายการพอดีเลย